บทสาธยายเรื่อง โมคคัลลานสูตร ปริศนาธรรม 10 ข้อ กับคำตอบที่ตรงกัน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค อัพยากตะสังยุต ในย่อหน้าที่ 788 ถึง 793 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาโมคคัลลานสูตร เป็นพระสูตรที่ 7 ในอัพยากตะสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าโมคคัลลานะ ในชื่อพระสูตรนี้ มาจากนามของพระมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เลิศทางมีฤทธิ์มาก และวัชชโคต คือนามของปริพาชก ผู้มีความสงสัยใคร่รู้ในปัญหาปรัชญาเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรนี้เป็นเรื่องราวการแสวงหาความจริงของวัชโคตปริพาชก ผู้ซึ่งเที่ยวตระเวนถามปัญหาโลกแตก 10 ข้อ เพื่อค้นหาว่าใครกันแน่ที่รู้ความจริง เรื่องราวมีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง วัชโคตปริพาชกได้เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะถึงที่อยู่ หลังจากทักทายปราศรัยแล้ว วัชโคตก็ได้ยิงคำถามชุดใหญ่ทันที คำถามชุดนี้เรียกว่า อัพยากตะปัญหา 10 ข้อ ได้แก่ 1. โลกเที่ยงหรือ 2. โลกไม่เที่ยงหรือ 3. โลกมีที่สุดหรือ 4. โลกไม่มีที่สุดหรือ 5. ชีพก็อันนั้น สรีระก็อันนั้นหรือ 6. ชีพเป็นอื่น สรีระเป็นอื่นหรือ 7. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกหรือ 8. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมไม่เกิดอีกหรือ 9. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็มี ย่อมไม่เกิดอีกก็มีหรือ 10. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หามิได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หามิได้หรือ ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบปฏิเสธในทุกคำถามว่า ดูก่อนวัชชะ ปัญหาข้อนี้เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ วัชโคตจึงถามถึงเหตุผลว่า อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้พวกปริพาชกอื่นพยากรณ์ปัญหาเหล่านี้ แต่พระสมณโคดมกลับไม่ทรงพยากรณ์ ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้อธิบายว่า เหตุที่ปริพาชกอื่นพยากรณ์ เพราะเขาย่อมตามเห็นจักษุ หรือตา โสตะ หรือหู ฆานะ หรือจมูก ชิวหา หรือลิ้น กายะ หรือกาย และมโน หรือใจ ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา เมื่อยึดถืออายตนะทั้งหกว่าเป็นตัวตน จึงเกิดความเห็นผิดเรื่องความเที่ยงหรือความขาดสูญตามมา ส่วนพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมทรงพิจารณาเห็นจักษุ หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะเหตุที่ทรงละความยึดถือในอายตนะได้แล้ว พระองค์จึงไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาเหล่านั้น วัชโคตปริพาชกได้ฟังดังนั้น จึงลุกจากที่นั่งแล้วตรงไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทันที เมื่อได้เข้าเฝ้า เขาได้ทูลถามปัญหาชุดเดิมทั้ง 10 ข้อกับพระพุทธองค์ และน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่าไม่ทรงพยากรณ์ในทุกข้อเช่นเดียวกัน เมื่อวัชโคตทูลถามถึงเหตุผล พระองค์ก็ได้ตรัสอธิบายเรื่องความยึดถือในอายตนะทั้งหกและการละความยึดถือในอายตนะทั้งหกด้วยถ้อยคำและสำนวนที่ตรงกันกับท่านพระมหาโมคคัลลานะทุกประการ วัชโคตปริพาชก ถึงกับอุทานออกมาด้วยความเลื่อมใสว่า อัศจรรย์จริงพระเจ้าข้า ไม่เคยมีพระเจ้าข้า ในข้อที่อัฏฐะกับอัฏฐะ พยัญชนะกับพยัญชนะของศาสดา กับของสาวก ย่อมเทียบกันได้ สมกันได้ ไม่ผิดเพี้ยนกันในบทที่สำคัญ เขาได้กราบทูลความจริงว่า เมื่อกี้นี้ เขาเพิ่งไปถามสมณะมหาโมคคัลลานะมา และได้รับคำตอบแบบเดียวกันนี้ไม่ผิดเพี้ยนเลย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. สักกายทิฏฐิในอายตนะ พระสูตรนี้ชี้ให้เห็นว่า รากเหง้าของความเห็นผิดทั้งหมด มาจากสักกายทิฏฐิ หรือความเห็นเป็นตัวตน โดยเฉพาะการยึดถือในอายตนะหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คนทั่วไปมักยึดถือว่า ฉันเห็น ฉันได้ยิน ฉันคิด คือเอาตัวฉันเข้าไปสวมทับกระบวนการทำงานของอายตนะ เมื่อมีตัวฉันเป็นผู้เห็น ก็ย่อมสงสัยต่อไปว่า ตัวฉันนี้ตายแล้วจะไปไหน จะอยู่ตลอดไป หรือจะสูญหาย แต่ถ้ามองเห็นว่า การเห็นเป็นเพียงกระบวนการของจักษุวิญญาณ อาศัยตาและรูป ไม่มีตัวฉันอยู่ในนั้น คำถามเรื่องตัวฉันจะไปไหน ก็จะตกไปเอง 2. ความเป็นเอกภาพของพระรัตนตรัย เหตุการณ์นี้ยืนยันถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก พระมหาโมคคัลลานะแม้จะไม่ได้อยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์ แต่ท่านก็มีความเข้าใจในหลักธรรมอย่างถ่องแท้ จนสามารถตอบปัญหาได้ตรงกับพระบรมศาสดาราวกับนัดหมาย สิ่งนี้สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ศึกษาว่าคำสอนที่สืบทอดกันมาผ่านทางพระอริยสาวกนั้น เป็นคำสอนที่เชื่อถือได้ และเป็นทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง 3. การไม่ติดกับดักทางความคิด วัชโคตพยายามต้อนให้ตอบซ้ายหรือขวา เที่ยงหรือไม่เที่ยง แต่ทั้งพระพุทธองค์และพระโมคคัลลานะ ต่างก็ไม่ยอมเดินตามเกมนั้น ท่านเลือกที่จะถอนรากถอนโคนสมมุติฐานของคำถามแทน นี่คือแบบอย่างของการใช้ปัญญา คือไม่มัวแต่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ให้มองหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา แล้วดับที่ตรงนั้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร